ขออนุญาตไปเอาแอปเปิลมากินก่อนครับ ใครอยากให้ผมกินอะไรที่เผ็ดๆกว่านี้บอกผมได้นะครับท่านผู้ชมผมจะจัดให้
ใครอยากให้ผมกินอะไรที่เผ็ดๆกว่านี้บอกผมได้นะครับท่านผู้ชมผมจะจัดให้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องปารุษ ICU สุดหล่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มากินมาม่าเผ็ดนะครับกล่องสีดำที่ FC นะครับจากทางบ้านขอเข้ามานะครับบอกว่าอยากให้พี่รุษนะครับลองกินมาม่าเผ็ดกล่องสีดำดูนะครับว่าจะเผ็ดขนาดไหนเพราะว่าในคลิปที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมกินมาม่าเผ็ดนะครับคูณ2ของเกาหลีนะครับอันนั้นก็ถือว่าเผ็ดน่าดูเหมือนกันนะผมกินไม่หมดเลยนะครับแล้วน้องบอกว่ามาม่ากล่องสีดำอ่ะเผ็ดกว่าอันนั้นอีกประมาณ100เท่าโอ้โหผมก็เลยอยากลองเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกินลองดูเนาะว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่น้องเขาพูดไหมว่ามันจะเผ็ดมากขนาดนั้นเลยไหมนะครับวันนี้ผมก็ซื้อมา2กล่องนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองผสมเลยเนาะเทใส่จานเนาะมันถึงจะกินง่ายนะครับโอเคครับ โอ้โหสีดำนะครับปั๊มปื้อเลย กินหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะท่านผู้ชมนะเยอะมากๆครับท่านผู้ชมดูสิครับเส้นมันแบบดำปื้อๆเลยครับผมเทราดลงไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูสิครับท่านผู้ชม มันน่าจะเผ็ดอยู่นะเนี่ยดู โอ้ย ซองที่2ครับ ดูสิครับท่านผู้ชมเทลงไป เทลงไปผมก็อยากลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นน้องๆบอกว่าอยากให้พี่รุธกินลองดูครับแต่มาม่ากล่องสีดำนะครับผมจัดให้เลยครับจัดไป คนให้เข้ากันครับทีนี้ ใครอยากให้ผมกินอะไรที่เผ็ดๆกว่านี้บอกผมได้นะครับท่านผู้ชมผมจะจัดให้น้องๆดูครับดูว่าพี่ สุดขนาดไหนนะครับดู น่าจะเข้ากันแล้วแหละ เอาจัดไปครับคำแรกนะครับ ได้อยู่นะ อร่อยอ่ะ คำแรกอร่อยมาก ดูคำที่สองนะท่านผู้ชม คำที่สามครับท่านผู้ชม อร่อยครับ คือแบบว่าเส้นของมันนะครับ มันจะนุ่มกว่ามาม่าเกาหลีคูณ2นุ่มแล้วก็เหนียว อร่อย คำที่3ครับ เริ่มมาแล้วครับ คำที่4ครับ คำที่4ก็ไปแล้วครับดู คำที่5ครับ โอ้ ขึ้นหูท่านผู้ชม โอ้ พูดไม่ค่อยออกท่านผู้ชม ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ คำที่5ดูน้ำตาผมสิครับ โอ้ยไม่ไหวท่านผู้ชม ขออนุญาตไปเอาแอปเปิลมากินก่อนครับโอ้ตายตาย โอ้ย ผมเชื่อแล้วว่าที่น้องบอกว่า เผ็ดกว่า100 เท่า กินได้ห้าคำนะผู้ชม ไม่ไหว ตอนนี้พูดไม่ออกครับ เผ็ดจริง ก็เอาเป็นว่า ผมขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ไหว ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับ ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ดูน้ำตาผม สวัสดีครับ